แล้วสิ่งใดบ้างที่เป็นกระแสพระดำรัสแล้วเราทำตามแล้วเราเสียหาย มีแต่เป็นมงคลกับชีวิตพระบรมราโชวาทเนี่ยเราไปรวบรวมมาสิแต่ละประโยคแต่ละประโยคเนี่ยเป็นประโยชน์กับเราทั้งสิ้น
และสังเกตดูเถอะว่าพระองค์ท่านไม่เคยใช้พระเดชมีแต่พระคุณใช่ไหม
พระคุณถูกต้อง
และมีคนเป็นห่วงว่าอ้าวแล้วโลกมันเปลี่ยนไปแล้วสถาบันในอนาคตจะเป็นยังไงผมก็อยากจะเรียนว่าไม่ต้องห่วงเพราะสถาบันนั้นมีการปรับตัวอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว
พระองค์ทันสมัยว่างี้ก็แล้วกัน
แม้แต่สถาบันกษัตริย์ไม่ใช่พระองค์องค์นี้ก็มีการพัฒนาและปรับตัวมาโดยตลอด
ใช่
เมื่อก่อนนี้อาจารย์เสรีคนที่เข้าเฝ้าจะต้องหมอบคลาน
แล้วถอดเสื้อด้วย
และเงยหน้าไม่ได้ใช่ไหม
ก็ปรับไปเรียบร้อยแล้ว
ทุกอย่างก็ปรับไปเรื่อยๆ
ถูกต้อง
ตกลงไม่มีอะไรหยุดนิ่ง ตกลงก็ขึ้นอยู่กับพระบารมีพระปรีชาแล้วก็ในที่สุดก็จะต้องปรับตัวให้สอดคล้องไปกับสังคมถ้าปรับตัวไม่ได้ผู้คนก็มองว่าพระบารมีก็ลดลงก็แค่นั้นเอง
แต่มันเป็นธงของพวกเขาเองต่างหากว่าในใจเขาต้องการอะไรไม่อย่างนั้นมันจะมีหนังสือ ล้มเจ้าออกมา
เป็นไปได้ไหมว่าพวกนี้เนี่ย
ทำไม
ติดรูปแบบที่ฟิกหรือฝังอยู่ในหัวว่า พอระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เสร็จ ก็จะต้องมาเป็นประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข
อ่า
แล้วก็จะต้องพัฒนาไปเป็นประชาธิปไตยเฉยๆที่ไม่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข
อ่า อ่า
แล้วก็เป็นประธานาธิบดีหรือเป็นอะไรพวกนั้น
อ่า
พวกนี้เนี่ยมองอะไรเนี่ยเหมือนกับตายตัวที่โลกนี้จะต้องเหมือนกันหมด
มันจะต้องเป็นรูปแบบแต่จริงๆแล้วเนี่ยทุกอย่างมันเป็นไปตามสถานการณ์ใช่ไหมฮะ
ครับ
อย่างของเราเนี่ยที่เรายังมีระบบนี้อยู่ก็เพราะว่าระบบนี้เป็นประโยชน์แก่แผ่นดินเป็นคุณแก่แผ่นดิน
และเมื่อไหร่ที่สังคมเปลี่ยน สถาบันพระมหากษัตริย์ก็ปรับเปลี่ยนไปตาม
ถูกต้อง
ตกลงสังคมมันก็จะคลี่คลายและมันจะพัฒนาไดนามิกของมันไปไม่จำเป็นที่จะต้องมีคนลุกขึ้นมากระทำอย่างนี้
ถูกต้อง
ผมพูดอย่างนี้ถูกไหม
คือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นไปตามสถานการณ์
ครับ
แต่คนเหล่านี้เขามีธงของเขาเขาไม่คิดถึงสถานการณ์ เพราะฉะนั้น เอาเป็นว่าเรื่องที่ว่าคุณทำหรือคุณไม่ทำเนี่ยเราไม่ติดใจแล้ว
ครับ
แต่เราไปติดใจที่ว่าคุณลุกขึ้นมาอธิบายคำว่ารัฐใหม่ทำไม มันไม่ใช่เรื่องที่คุณจะลุกขึ้นมาอธิบาย และมีหนำซ้ำคุณพูดชัดเจนด้วยว่าเป็นการลดพระราชอำนาจคุณกำลังมองอะไรอยู่
ครับตกลงปมนี้ก็ชัดเจน ผมจะขอไปอีกปมหนึ่งสั้นๆได้ไหม
ได้
เพราะจำได้ว่าตอนสมัยที่ ก่อนอาจารย์เสรีจะไปต่างประเทศเห็นฟาดหัวฟาดหางเลยอยากจะเข้าใจว่าปมนี้เนี่ยอาจารย์เสรีทำไมฟาดหัวฟาดหาง
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ต้องยุติการบิดเบือนข้อมูลข่าวสาร ที่มีการสื่อสารแต่เพียงฝ่ายเดียว เลิกปิดกั้นสื่อสารมวลชน และเลิกที่จะละเมิดสิทธิในการรับรู้ข่าวสารของประชาชน
อาจารย์เสรีในฐานะนักสื่อสารมวลชนสอนสื่อสารมวลชนเคยทำงานด้านนี้มาตลอดชีวิต อาจารย์เห็นไง
คือ PTV ที่ปิดนั้นเพราะว่าเขาไม่ได้ทำหน้าที่สื่อที่ถูกต้อง
แล้วเขาเป็นอะไร
เขาโกหก เขาปลุกระดม เขาพูดจาหยาบคายโอ้เจิมศักดิ์เวลาพี่ไปต่างจังหวัดแล้วพี่พักโรงแรมที่เขามีทีวีพวกนี้พี่เปิดดู เขาเรียกคนด้วยคำว่าไอ้ด้วยคำว่าอีแล้วเขาใช้คำต่างๆนานา
ไม่ใช่สิ่งที่งดงามที่จะทำให้คนทำตาม
มันไม่ใช่สื่อมวลชน
เป็นตัวอย่างไม่ดี
มันไม่ใช่สื่อมวลชนมันเป็นกระบอกเสียงของการ โฆษณาชวนเชื่อและให้ร้ายคนด้วย
โป้ปดมดเท็จ
ถูกต้องเพราะฉะนั้นที่เขาปิดไม่ใช่ปิดเซอร์
ตกลง ช่องไหนก็ตามไม่ว่าจะเป็นของใครก็ตามของเราก็ตามของใครก็ตามถ้าโปโกหกอะไรนะโกหกมดเท็จ ก็จะต้องปิดเหมือนกัน
แล้วก็หาว่าเราเนี่ยเขาพูดถึงว่าทีวีของรัฐบาลน่ะ หาว่าบิดเบือน เอางี้ละกันรายการเราที่คลายปมเนี่ย เรานั่งคลายปมแล้วเราเปิด คลิปให้ดูด้วยเนี่ย มันโป้ปดมดเท็จตรงไหน เราบิดเบือนตรงไหน คือถ้าคนไม่ดีแล้วเราพูดว่าไม่ดีนี่แปลว่าเราบิดเบือนเหรอ ฮะ
ครับ
ถ้าคนไม่ดีแล้วเราพูดว่าดีสิเราบิดเบือน แล้วคนดีเรามาบอกว่าไม่ดีสิเราบิดเบือนแต่บังเอิญคนบางกลุ่มบางพวกทำแต่ไม่ดีแล้วเราพูดว่าไม่ดีไม่ดีอยู่เรื่อยๆเขาหาว่าเรานั้นเนี่ย
ครับ
พูดจาข้างเดียวเอ้าก็คุณทำดีมาสิที่จะพูดสองข้าง
เมื่อเขาโกหกบิดเบือนเราก็จำเป็นที่จะต้องเอาข้อมูลมายันให้คนได้ฉลาดขึ้นได้รู้ความจริงว่าอะไรคือความจริงใช่ไหมครับ
ใช่ ถูกต้อง ถ้าคุณทำดีฉันก็จะพูดสองข้าง หาว่าเราเนี่ยพูดใส่เขาข้างเดียว
ครับ
ก็ยังหาไม่เจอสักอันหนึ่งที่อยากจะชม
แล้วทำไมสมาคมวิชาชีพสื่อมวลชนบางแห่งอย่างเช่นสมาคมนักข่าวอะไรต่อมีอะไรออกมา เล่นงานรัฐบาลว่าไม่ควรปิดแม้จะโกหกก็ปล่อยเขาต่อไปทำไมต้องไปปิด
คืออย่างเงี้ยเวลา ไม่ได้สื่อไม่ได้มีสิทธิในการคืออย่างนี้ทฤษฎีสื่อมันมีอยู่4ทฤษฎีง่ายๆนะเอาขอสอนหนังสือตรงนี้เลย ทฤษฎีที่1ทฤษฎีคอมมิวนิสต์ สื่อเป็นของรัฐ ใช้ไว้เพื่อที่จะโฆษณาชวนเชื่อความคิดของรัฐห้ามผู้ใดพูดจาอะไรค้านความคิดรัฐอันนั้น เป็นทฤษฎีที่1ทฤษฎีที่2อำนาจนิยม สื่ออยู่ภายใต้การควบคุมของรัฐแต่ไม่ได้เป็นของรัฐ รัฐให้ใบอนุญาตรัฐเซ็นเซอร์อันนี้ประเทศไทยเรา
อืม
นะฮะ อันที่3เสรีนิยมนะสื่อจะทำอะไรก็ได้เหมือนอย่างสแกนดิเนเวียนนะฮะแล้วก็ให้ประชาชนนั้นเนี่ยเลือกเอาเอง
อืม
ว่าอะไรผิดอะไรถูกแต่สุดท้ายแล้วในทฤษฎีที่3เนี่ยทำไปทำมาแล้วเนี่ยเขาบอกมันไม่ work
อืม
เพราะคนไม่ได้ฉลาดหมด
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็พยายามจะดึงว่าเอ๊ะระหว่างอำนาจนิยมกับเสรีนิยมเนี่ย
อืม
เอาอะไรดีเขาก็ได้ทฤษฎีที่4มา
ครับ อืม
ชื่อว่าทฤษฎี social responsibility
ความรับผิดชอบต่อสังคม
ใช่ ก็แปลว่าคุณมีเสรีภาพแต่ว่าคุณต้องจำกัดเสรีภาพของคุณเองด้วยสำนึกแห่งความรับผิดชอบต่อสังคม
ตกลงถ้าย้อนกลับไปอันที่สามบอกเสรีเลยเนี่ยก็เลย
เสรีเลยโดยไม่รับผิดชอบต่อสังคมไม่ได้ทฤษฎีนี้มันพัง
มีคนหากินหาประโยชน์หาเงินลูกเดียวจากการใช้สื่อไม่ต้องสนใจมีอะไรเกิดขึ้นในบ้านเมือง
ไม่ได้
อย่างเช่นในขณะนี้มีทีวีจำนวนไม่น้อยยังตบตียังตบตบจูบจูบเล่นละครกัน อยู่ตลอดเวลา
ต้องรับผิดชอบต่อสังคมไม่สร้างค่านิยมที่ผิดไม่ทำลายความมั่นคงไม่ยุยงปลุกปั่น
อืม
นะฮะไม่ไป ทำลายวัฒนธรรมนี่สิ่งเหล่านี้คือคำว่ารับผิดชอบต่อสังคม
ตกลงเสรีในการโกหกไม่ได้
ไม่ได้
เสรีในการปลุกปั่นไม่ได้
ไม่ได้ หยาบคายก็ไม่ได้
ก็ชัดเจนแล้วรู้ไหมว่าอาจารย์เสรีครับ เมื่อเขาโกหกปลุกปั่นเนี่ย โดยวิทยุชุมชนทั้งหลาย ผมได้รับรายงานมาจากในภาคอีสานบางแห่ง ปรากฏว่าทหารที่ทำงานเรื่องพระราชดำริทั้งหลาย นายทหารพวกนี้ยากลำบากมากในการเข้าหมู่บ้านเพราะถูกต่อต้านเพราะถูกหาว่าทหารฆ่าประชาชนทั้งที่เราก็เห็นภาพอยู่แต่เมื่อวันที่10 เมษายน
แล้ววิทยุโกหกไม่ปิดไม่ได้อ่ะ
เขาบอกว่าถ้าปิดเนี่ยวิทยุชุมชนในต่างจังหวัดจะต้องอาศัยตำรวจ
อ๋อเจอ มะเขือเทศอีกไร่หนึ่งเหรอ
เขาไม่รู้สิเขาบอกว่าต้องอาศัยตำรวจเนี่ยมันก็
ก็แสดงว่ามีมะเขือเทศอีกแล้ว
ตกลงมันก็มีปัญหาอีก
อ้าวแน่นอนถ้ามีมะเขือเทศก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละ
ครับเอาละแหมผมเสียดายมีเวลาแค่นี้นะครับจริงๆแล้วอยากจะ คลายปมเรื่องวันฉัตรมงคลในวันที่5เดือนพฤษภาซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้น ได้ทรงสถาปนาหรือว่าจะเรียกว่าอะไรดีนะราชาภิเษกในวันที่5เมื่อปี 2493มีพระบรมราชาภิเษก
มีพระบรมราชาภิเษก
แล้วพระองค์ท่านก็ได้บอกว่าได้ประกาศว่าเรา จะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนชาวสยาม
พี่คลายปมให้สั้นๆตรงนี้ก็ได้ว่าสุดท้ายแล้วพระองค์ก็ทรงทำตามกระแสพระดำรัสอย่างชัดเจน
ตกลงนี่ครบ60 ปีพอดีเลย
ถูกต้อง
ทำไมผมจำแม่นรู้ไหม
เพราะอะไร
ก็ปีที่ผมเกิดพอดี
อ๋อ
เลยจำแม่นเลยนะครับเพราะว่าผมเกิดมาในรัชสมัยรัชกาลของพระองค์ท่านทั้งสิ้นทั้งชีวิต ครับวันนี้เราก็
เราสองคนก็ต้องขอลากันไปก่อนใช่ไหม
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม